แล้วครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมในช่อง sweepergaming กับเกมสมาร์ทโฟนไทคูนกันนะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่เราจะต้องสร้างมือถือคอมพิวเตอร์ iPad แล้วก็ iMo iPod ต่างๆและทุกอย่างเนี่ยเออแบบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งไปจะไปเริ่มเกมกันเลยครับ บริษัทของเราเนี่ยจะใช้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งบริษัทของเราจะชื่อว่า ชื่อว่าอะไรดีวะ เออผมคิดไม่ออกว่ะ เอาชื่อเอ่อ มันมีบริษัท Apple แล้ว แล้วก็ต้องมีบริษัทอะไรดีวะ บริษัท เอ่อ เอ่อ บริษัท บริษัทไอเจนก็แล้วกัน นะครับ บริษัทไอเจน บริษัทของเราเนี่ยก็ต้องมาจากประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ นะครับ ซึ่งบริษัทของเราเนี่ย ซึ่งจะใช้ชื่อว่าอะไรเดีย เปลี่ยนเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เอาชื่อว่าอะไรดีวะ ชื่อ อีลอน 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 เซคเคอร์เบิร์ก นะครับ ใช่เปล่าวะเฮีย จังแม่งมาเถอะ โหลดมานะครับ เออ คือไม่มีเฮียอะไรเลยเหรอเนี่ย โอเค แล้วก็จ้างพนักงานมานะครับ พนักงานนี่เราต้อง เราไม่ต้องสนใจนะครับ ว่ามันจะเก่งหรือไม่เก่งนะครับ เพราะว่าพอจริงๆแล้วมันก็เหมือนเท่าๆกันนั่นแหละ มี มี เอ่อ มีฝ่ายดีไซเนอร์ โปรแกรมเมอร์ แล้วก็ engineer นะครับ ซึ่งตัวศัพท์ที่เราจะสร้างเนี่ย เอ่อ เอ่อ มันจะสร้างเป็นรุ่นอะไรดีวะ จะสร้างเป็น ไอเจน หนึ่ง ก่อนนะครับ ชื่อเหมือนบริษัทเราเลยครับ บริษัท ไอเจน ต้องมี ไอเจน หนึ่ง เราต้องมีขนาดที่กว้าง ทำไมมันกว้างได้แค่นี้วะ อ้าว ไอ้เหี้ย แล้วก็มีขนาดที่หน้าจอที่ยาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็มีขนาดที่บางนะครับ แม่ง แม่ง บางเหมือนไม่บางอะ ต่อไปก็ เดวิช ใช่เปล่าวะ เดวิก ไม่รู้ช่างแม่งมาเถอะ เนี่ย มันก็ต้องมี มันน่าจะเพิ่มไอ้ตรงเนี้ย เออ ให้มันกว้างขึ้น อืม ส่วนตรงนี้ เพิ่มความเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แม่งเหลี่ยมจริงๆ โทรศัพท์ของเรานะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ย เป็นอะไรที่แบบ โอ้ มัน มัน มันเป็นอะไรที่แบบ ดูเก่ามากเลยครับ ปุ่มล็อกสไตล์ผมจะใช้เป็นสไตล์นี้นะครับ ซึ่ง ผมจะปุ่มเอาไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่มเสียงไว้ตรงนี้นะครับ จุดใส่ซิมก็ใส่ตรงนี้ไปเลยนะครับ ส่วนสีก็เป็นสีขาวนะครับ ส่วนนี่ก็ Display Width นะครับ สาม นะครับ Display Height ก็ สาม เหมือนกัน ส่วน Display Angle เนี่ยก็แม่งก็สามเหมือนกันนะครับ Metric Type มี Glossy กับ Matte หรือเปล่าช่างแม่งมาเถอะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันแปลว่าอะไรอะว่ามันอ่านว่า matte หรือ matte ฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวแบบสะท้อนแสง แต่ผมเอาไม่สะท้อนแสงดีกว่าไอตัวนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับ มี default screen X drop screen drop screen ทู แล้วก็ island แล้วก็ peel screen แล้วก็ island screen ซึ่งอันนี้มันเป็น วี พี นะครับ ต้องซื้อเอา ส่วน display resolution ก็มี เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ผมจะใช้ เอช ดี บวก แม่จากภาพกากๆแม่งกลายเป็นภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มันก็เท่าเดิมนั่นแหละ เพียงแค่ภาพมันพิกเซลน้อยลง เออ ภาพมันพิกเซลเพิ่มขึ้นนะ มั้งปะช่างไม่เถอะ Display Technology ใช้ โอ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งผมก็รู้มันต่างตรงไหนนะ แต่ผมรู้ว่ามันต้องดีแน่ๆ ส่วน Screen Refresh ก็ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ส่วน Screen Protection ก็ Gorilla Glass สอง นะครับ ส่วน Screen Brightness ก็ สี่ร้อย nit นะครับ เอช ดี อาร์ Screen ก็ เอช ดี อาร์ ธรรมดาเลยครับ ไม่มีอะไรเลย ส่วน Screen Density นี่ก็ สองร้อยสิบ พี พี ไอ นะครับ ส่วนกล้อง กล้องเราให้เลย สอง ตัวนะครับ แบบนี้ไปเลย ส่วน Photo Resolution ก็เนี่ยนะ เอช ดี แต่ภาพมันคือแบบเหี้ยอะไรเนี่ย เอา เอช ดี ดีกว่า ภาพมันดูดีกว่าอีก ส่วน Camera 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 กล้องหนึ่ง สิบหกล้านพิกเซล F ทับสามจุดแปด นะครับ ส่วนซูมก็ซูมได้แค่สี่เท่านะครับ ส่วนกล้องตัวที่สองก็เหมือนกันเลยนะครับ ไม่ต่างกัน ส่วน Video Resolution ก็ เอช ดี มันก็เหมือนกันเลยนะ เป็น เอช ดี ดีกว่า ส่วน เอฟ พี เอส Video ก็ เอฟ พี เอส สักสามสิบ Slow Motion ก็ เอฟ พี เอส ก็ ร้อยยี่สิบ ส่วน Resolution ก็ เก้าร้อยหกสิบ พี นะครับ ส่วน Camera Style ก็เป็น Style สาม Photo Resolution ก็ เก้าร้อยหกสิบ พี นะครับ ส่วนโลโก้ก็เป็นโลโก้แบบนี้เลยนะครับ สีค่อนข้างจะจางหน่อยนะครับ เพราะถ้าเกิดสีมันชัดเกินไปมันก็จะดูไม่สวยนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะเขียนเป็นว่า เขียนว่า Gen หนึ่ง นะครับ Gen หนึ่ง Gen หนึ่ง ลงมาข้างล่างนิดนึง ในขนาดตัวที่ ดีขึ้นอันนั้นนะ ส่วนมี Additional มันคืออะไรเนี่ย Additional Design นะครับ มีหลายสไตล์นะครับ แต่มีแค่สามอัน ถ้าผมจะใช้เป็นแบบ นี้ก็แล้วกัน ดูสวยดี มีหลายแบบนะครับ แบบนี้ก็ได้ นะครับ แบบนี้ก็สวยดี ส่วน Exclusive Design เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นลายนี้นะครับ ส่วน Material Back ก็ประมาณนี้เลย Material Size ก็ขอบๆนี่ก็ ใช้ได้เลยแหละ Fingerprint ใช้เป็นสแกนจากข้างๆนะครับ เป็นสแกนจากปุ่มนะครับ ถ้าเกิดเป็นตรงนี้มันจะ ขี้เกียจนะครับ บางคนมันก็ขี้เกียจ ส่วน Antenna ก็ เปิดไว้เลย Quantity ก็สองนะครับ ส่วน Transparency อะไรไม่รู้เนี่ย ห้าสิบ แม่งห้าสิบหมดเลย Processor ใช้ของ MediaTek นะครับ โอ้ ชื่อ ชื่อเนาะ ใช้ Processor Series ที เจ็ดหนึ่งศูนย์ Plus นะครับ ส่วน Processor Refresh Rate ก็ หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม เอช ซี นะครับ หรือมัน Z วะ ช่างแม่งไปเถอะ คอ คอใช้สองนะครับ Technical Progress ก็ สิบสอง เอ็น เอ็ม นะครับ ส่วน Cache Memory ก็ ห้าร้อยสิบสอง เคโลไบต์ นะครับ ซึ่งต่อไปก็กราฟิก Processor ก็ใช้ของ มาลีหรือมาลีวะ ช่างมันเถอะ อันแปลว่าเราใช้ของมาลีนะครับ ส่วน ซี พี ยู Update นะครับ ใช้ เจ็ดร้อย เอ็ม เอช ซี นะครับ แรมสองนะครับ โอ้โหแม่งลื่นชิบหายเลยแหละ ส่วน แรมใช้ก็ แอล พี ดี ดี อาร์ สาม นะครับ ส่วน ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ส่วน Micro เอส ดี นี่ก็ โอ้โห ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ผมคิดว่าไอ้ Micro เอส ดี นี่มันพื้นที่น่าจะเยอะกว่าตรงนี้อีกนะ ส่วน Operating System ระบบปฏิบัติการ ของที่เซนนะครับ แบตเตอรี่ สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ เน็ต สี่จี บลูทูธ สามจุดสอง ส่วนในพวกนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ซึ่งนานเนี่ยกว่าจะปลดล็อกได้ สปีกเกอร์ใช้ของ Sony นะครับ ส่วน Acoustic Channel เราก็เป็นสามไปเลยครับ เอาให้สุดไปเลย มีสาย mini jack ด้วยนะครับ เผื่อคุณแบบอยากฟังเพลงนะครับ ส่วนตัวกล่องแพ็กเกจต้องมีขนาดใหญ่ แล้วก็บางเฉียบ มี Exclusive Design ด้วย เพราะว่าราคามันจะเพิ่มมาแค่หนึ่งเหรียญ ผมอยากได้ตังค์ครับก็เลยแบบอะไรที่มันเพิ่มได้ก็เพิ่มไปหมดเนี่ยแหละ กล่องต้องเป็นสีเหลืองทั้งตัว headphone ใช้เป็นของ เจ บี แอล ส่วนแบตเตอรี่ charger ก็เป็นเลเวลหนึ่งนะครับ รับประกันสามเดือนนะครับ ราคาก็ สามเก้าเก้า นะครับ ก็ถ้าตีเป็นเงินนั้นถ้าเกิดตอนนี้ค่าเงินอเมริกาอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ ถ้าเกิด สามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ก็ไอ้เหี้ย หมื่นสาม หมื่นสี่ อะ โทรศัพท์กระโปงแบบนี้แม่งราคา หมื่นสาม หมื่นสี่ ได้ไงวะ โอเคนะผมขอตัดฉากตอนที่มันดีไซน์เสร็จแล้ว และนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย โฆษณาเหี้ยอะไรเนี่ย ออกไปนะครับ เอาแหละก็มาถึงกระบวนการที่เราต้องผลิตกันว่าผลิตอีกเหี้ยเอ้ยโฆษณาไอ้สัตว์เอ้ยนะครับ เราจะมาผลิตสักประมาณ เอ่อ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ ไม่ใช่สิ สี่สิบเอ็ด เครื่องนะครับ ทั้งหมดเนี่ย งั้นก็เข้าสู่กระบวนการ Create Copy กันนะครับ ซึ่งในระหว่างนี้เราก็ไปดูนะครับว่าจะอัปเกรดอะไรบ้าง ส่วนอย่างแรกเลยนะครับ เราจะอัปเกรดเรื่อง เราเล่นอีกไม่รู้นะครับ ช่างแม่งไปเถอะ แล้วก็ต่อไปก็ระบบปฏิบัติการสกรีนนะครับ อืม อืม ยังก่อนดีกว่า นั้น อืม อันไหนดี เอา Engine Thickness ดีกว่า นะครับ โอเค เอาละก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ iGen หนึ่ง ของเรานะครับ โอ้โหเฮียรีวิว อืมอืมอืมไอเฮีย iGen กู โอ้โห รีวิวสองดาว ไอเฮียเอ้ยแม่มก็ผมก็ไม่ว่านะครับ เพราะว่า iPad ไม่ใช่สิ iPad iGen โทรศัพท์ผมเนี่ย มันก็เฮียชิบหายได้เลย ผมบอกตรงๆมันก็เฮียชิบหายได้เลยครับ iGen พวกเนี้ยเฮียจะจัดเลยบอกเลยเฮียแม่งรับไม่ได้อะโอ้นั้น อืม นั้นก็ไหนๆก็ไหนๆอัปเกรดพวกรอมกับแรมเยอะๆเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับจบไปเป็นเท่านี้ครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมเบ็ดเบ็ดกูก็เหลือสองเปอร์เซ็นต์เลยเฮ้ยแม่งอยู่ได้ไงวะ